นี่นะครับผมคือโค้ดเงิน 50 บาทแล้วผมเป็น True Money Wallet เนาะเนี่ย1261เนาะทุกคน ให้ดูก่อนนะทุกคน ใครที่ใส่ก็ stop ดูได้นะทุกคนผมจะ ให้ทุกคนดูก่อนเนาะ
Ladies and gentlemen.
Don't ever trust nobody, don't trust your friends. Tell me why they sending pictures, they don't wanna take your place. Stumble on me, I know you're gonna.
ครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมแมนภูไทยเนาะ เกมนี้นะครับผมนะคือยอดมันครบนะครับผมคือตัวนี้เป็นรหัสใหม่นะทุกคน ผมว่าจะตัวนี้ผมก็จะเอามาแจกเหมือนเดิม50 บาทเนาะ คือ ตรงนี้นะครับผมการถอนนะครับผมตอนนี้คือผมเล่นรหัสใหม่เนาะคือรหัส150 บาทผมตอนนั้นยอดมันยังไม่ครบนะทุกคนถ้ามันครบ150 บาทนะทุกคนผมจะทำการแจก150 บาทอีกคลิปหนึ่งเนาะแยกนะครับผมคือตัวนี้มันเป็นรหัสอีกรหัสหนึ่งเนาะครับผม คือมันได้ยากไงผมเลยเอา โค้ดตัวนี้มาให้ทุกคนกรอกนะทุกคน ก็เหมือนเดิมนะทุกคนเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดใน Google Play Store ได้เลยนะทุกคน วิธีการเล่นก็ง่ายๆเนาะทุกคนก่อนที่จะแจกเนาะทุกคนมาดูฟังก์ชันต่างๆก่อนดีกว่านะทุกคน มันจะมีล็อกอินรายวันตรงนี้นะทุกคนผมล็อกอินไปแล้ว4 วันเนาะ แล้วมาหมุน ตรงนี้รับคูปองได้นะผมฟังก์ชันตรงนี้ภารกิจนะฮะ ตรงนี้มันจะได้30คูปองแล้วก็มารวมตรงนี้คือตอนตรงนี้ผมก็ได้50 บาทแล้วเนาะทุกคนแต่ว่ามัน reset สต็อกทุก6 ทุ่มเนาะ ตรงนี้ เนี่ยคือมันหมดที่แรกว่าจะแจก50 2ใบเนาะ โอเค แต่ว่าถ้าใครอยากแลกโทรศัพท์เนาะมีiPhone 12 ก็มีนะทุกคน มีพวกมาม่ามีอะไรเนาะก็มาหาเลือกกันเองนะทุกคน แต่ กิจกรรมหลักๆนะทุกคนการหาคูปองของเรานะทุกคนมันจะเล่นได้แค่ดัมมี่กับแคงเนาะเนี่ยที่มันคาดอยู่เห็นปะ ที่เล่นได้คูปองตรงนี้นะทุกคนมันจะเล่นได้แค่2เกมเนาะ50 บาทตรงนี้กติกาเดิมนะทุกคน ใครที่ดาวน์โหลดลิงก์ผมเข้ามานะทุกคน ก็มากรอกโค้ดตัวนี้ได้นะแต่ว่าถ้ากดลิงก์เข้ามานะทุกคนมันจะมีให้ใส่ตรงนี้เนาะคือตอนนี้ผมใส่โค้ดของผมไปแล้วเนาะมันก็เลยไม่ขึ้นนะทุกคนตรงนี้ โค้ดผมก็ตรงนี้เลยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะแปะ ด้านล่าง คลิปนี้เลยนะทุกคน ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะทุกคนกับโค้ดโบนัสเนาะโอเค ผมจะทำการถอนเงิน50 บาทเนาะ ตามนี้เลยนะทุกคน คลิกไปดู ตรงนี้นะทุกคนตอนนี้บ่าย 3เนาะก็ผมถอนวันนี้ก็ วันที่ 18 นะทุกคน 18 บ่าย 3 โมงนะผมคลิปนี้ผมก็จะลงวันนี้เลยนะ ผมจะลงช่วงค่ำๆหน่อยเนาะ ประมาณเผื่อจะตัดคลิปเสร็จเนาะก็จะนานหน่อยเนาะทุกคนโอเค งั้นคนแรกนะครับผมกติกาก็คือ ใครที่ใส่โค้ดTrueMoney Wallet คนแรกนะทุกคนก็ให้คอมเมนต์บอกหน่อยนะทุกคนว่าใส่แล้วเนาะ ง่ายๆโอเค นี่นะครับผมคือโค้ดเงิน50 บาทแล้วผมเป็น TrueMoney Wallet เนาะเนี่ย1261เนาะทุกคน ให้ดูก่อนนะทุกคนใครที่ใส่ก็ stop ดูได้นะทุกคนผมจะ ให้ทุกคนดูก่อนเนาะ อันนี้ก็คือแจกเลยนะทุกคน โอเคมีคนคอมเมนต์ถามนะทุกคนถ้าผมเอาเงินมาแจกเนาะก็คือผมได้อะไรคือผมได้ทำคลิป ให้ทุกคนดูก็พอแล้วเนาะทุกคนคือผมก็ถ้ามันหาเงินเข้า wallet อย่างนี้เนาะทุกคนผมก็จะมันเข้า wallet โดยตรงเลยก็คือผมจะเอาส่วนนั้นเนาะถ้าเป็นบัตรเติมเงินผมก็จะเอามาแจกเนาะทุกคน แล้วก็ยอด90ตรงนี้แล้วก็150ของรหัสนี้นะทุกคนถ้ามันครบเดี๋ยวผมก็จะมาแจกอีกทีนึงนะทุกคนแล้วก็มันมีอีกรหัสหนึ่งเนาะที่ผมรีวิวไปถอน90 บาทที่ผมแจกไปนะทุกคนก็ มันเหลือ150เดี๋ยวถ้าตัวนั้นถอนได้ผมก็จะเอามาแจกเหมือนกันเนาะคือผมเล่น2รหัสเนาะโอเค ตรงนี้นะทุกคน ที่มันขูดไม่ได้เนาะผมจะให้ดูนะนี่ มันมีคนถามนะทุกคนคือทำไมมันขูดไม่ได้คือ มันบั๊กอยู่นะครับผมคือ อยู่หน้าแฟนเพจเขาพิมพ์ว่า อีก1 อาทิตย์นะทุกคนเดี๋ยวมันจะปรับให้มันขูดได้ทุกใบเนาะ คือตอนนี้มันยังขูดไม่ได้นะมัน ต้องรออ่ะพรุ่งนี้มันก็ขูดได้นะทุกคน โอเคนะทุกคน ใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะทุกคนถ้ามีเกมอะไร น่าเล่นนะทุกคนก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะผมอาจจะไปรีวิวเกมนั้นก็ได้นะทุกคนโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย